DJI T20 Pro นะครับ Serial number อ่ะ Serial number 64UBK 5E0010062 นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นทำการขึ้นบินนะครับ แล้วก็มันมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรดาร์นะครับ ตอนนี้มันบอกระยะไม่ปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวปิดเรดาร์
Horizontal obstacle avoidance disabled. Obstacle avoidance audio alert available.
ปิดเรดาร์แล้วก็เดี๋ยวขอขึ้นบิน
Backward obstacle avoidance disabled. Alert still received for detected obstacles. Stand back at safe distance.
เห็นไหมครับ มาแจ้งเตือนว่าข้อผิดพลาดเรดาร์นะครับ
Obstacle above aircraft.
เดี๋ยวผมเปิดเรดาร์นะ เห็นไหมครับ
Radar raster error.
เดี๋ยวขอโหลดก่อน
Obstacle avoidance enabled. Backward obstacle avoidance enabled. Start task.
มันบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดเรดาร์นะครับ อันนี้สั่งบิน อัตโนมัติไป
Radar raster error. Radar raster error.
Radar raster error นะครับ มันก็จะแจ้งเตือน
Radar raster error.
นะครับแจ้งเตือนเรดาร์อีกแล้ว
Radar raster error.
แจ้งเตือนนะครับ
พ่อเราดูมันดูไหน
นะครับ
Radar raster error. Radar raster error.
ที่เขียวเราดูมันอยู่ไหน
Radar raster error.
ถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะแปลว่าข้อผิดพลาดเรดาร์นะครับ
Radar raster error. Radar raster error.
แจ้งเตือนอยู่แบบนี้นะครับ ตลอดการบินเลย